สวัสดีครับ วันนี้เรามี lego City เป็นเลโก้รถตำรวจมานะครับ เป็นรถตำรวจที่มีเฮลิคอปเตอร์นะครับ มันสามารถดึงได้แล้วมันจะบินนะครับ เรามาแกะกันเลยนะครับ คัตเตอร์ต้องระวังนะครับ รีบมาดูเลยนะ แล้วก็จะมีเลขบอกนะครับ อันนี้ถุงหนึ่งนะครับถุงสองนะครับถุงสามถุงสี่นะครับ คู่มือเขาก็มาเป็นแบบว่าหลายๆคู่มือเลยนะครับ มีสติกเกอร์นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ สามเล่มนะครับ อู้ดีจังเลยอะ lego City เลโก้แท้มีอย่างเดียว มา เดี๋ยวเราต่อก่อนนะครับ